ครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
ครับ
อบตใช่ไหมอบตท่าช้าง
อบตท่าช้าง ครับผม
เป็นตำบลอยู่ในตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาบ้านเอง
ครับ ครับผมบ้านเราเอง
คือ ผมเนี่ยอยากมาเที่ยวแหล่งโบราณคดีเขาบอก นานละแต่ว่าไม่มีโอกาสวันนี้ก็ขับรถมา <laughs> เดามา เห็นรายการเที่ยวละไมเขาออกเข้ามาดูผมชอบครับอยากเห็นของจริง อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็น
ครับ
Geo Park
เกียวปาร์ค
Geo Park Park เป็นส่วนหนึ่งของ Geo Park ของโคราชเนาะที่มันมีแหล่งสามแหล่งคือ
ครับผมครับผม
พวกอะไรมีเขาใหญ่ส่วนหนึ่งแล้วก็มีหินตั้นส่วนหนึ่งแล้วก็มีพวกโครงกระดูกอะไรอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ถ้าถามนี่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสายเขาเรียกถ้าพูดไปก็เหมือนทางสายไหมอ่ะทางการท่องเที่ยว
<laughs> วิ่งมาเป็นทางกิจแต่เป็นเกี่ยวกับมรดกทางวัฒนธรรม
ครับผมมาเรื่อยๆครับผมของโคราช
เนาะของโคราชเองแต่ตอนนี้เรามาคุยมาดูช่างของแท้ครับเขาเรียกช่างมันช่างสีงามีช่าง
ช่างสี่งาช่างงาจอกงาเสียมช่าง
เนี่ย
บนช่างสมัยดึกดำบรรพ์เป็น
สมัยไดโนเสาร์เนาะ
ไดโนเสาร์ครับผมช่วง
ไม่ใช่ช่างปัจจุบันไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับของแท้ผมบางทีคิดว่า
เออ
เขาเขียนเลข17 บาทว่ามันของเทียมหรือหล่อเดือปูนนี่มาดูครับนี่ของแท้
ของแท้ครับเนี่ยของแท้นี่
นี่ ป้ามาดูใกล้ๆนี่ป้ามาใกล้ๆเลย
นี่มาเยอะเข้ามา นี่
นี่ครับกระดูกใช่ไหม
จากกระดูกกลายเป็นหินนะครับผมที่อยู่ใต้ดิน
กระดูกกระหินนี่ครับฟันช้าง อันนี้เราเขียน25ไม่ใช่เลยหมายเลขเขาทำไอ้สัญลักษณ์เฉยๆผมคิดว่า
หมายเลข
ของแท้หรือของเทียมเนาะ มันของแท้ครับเป็นเบคฟอสซิลไม่รู้
ฟอสซิลเลยครับฟอสซิล
โอ้ อันนี้ก็
กลายเป็นหินเหรอครับผมเนี่ย
กลายเป็นหินเลยครับ อันนี้เฉลิมพระเกียรติโคราชเป็นวันที่5 สิงหาคมครับได้มาเยี่ยมนี่ครับเต็มเลยครับเนี่ย
อืม
โอ้ของแท้เขาทางศิลปากรศิลปากรเขาไม่ไปเก็บไว้ข้างไหนนี่ครับลุง
นี่คนขายอยู่
เขาไม่เก็บไว้
ถ้า มากเลยก็อยู่โกกไอ้โกกเดือนห้าครับผมไอ้ตรง
6 เดือน 5ไอ้แถว
ไอ้แถวไอ้ ออกไปทางมอเตอร์สออ่ะใช่ใช่นั่นแหละ
ไปมอเตอร์ส เขาเก็บไว้ข้างในส่วนหนึ่งแต่เอาไว้ข้างในส่วนหนึ่ง
นี่ ครับเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเขามาดูพวก ที่เขาจะเขามาดูช่างจะมีรูปปั้นด้วยครับ
รูปปั้น
สามสี่ตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย
เป็นก็จำลองขึ้นมา
จำลองเลยครับผม
ช่างแบบช่างสีงาช่างอะไรฟันจอบอะไรนะ
ครับ ช่างงาจอบงาเสียม
งาจอบงาเสียม
ช่างสี่งาช่างมัน
นี่มาดูรูปอันนี้เดี๋ยวสัญลักษณ์รูปมาดูครับนี่ครับอันนี้รูปครับนี่แต่อันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้เป็นหินธรรมดาอันนี้ก็ไม้กลายเป็นหินเนาะ
โอ้หลาย นี่ ครับ
อันนี้ไม้กลายเป็นหินครับอันนี้คือส่วนหนึ่งเนาะ
อัน ส่วนของกระดูกเลยครับนี่ไม้กลายเป็นหินครับผมเนี่ย
อันนี้ไม้กลายเป็นหิน
ใช่นี่เป็นหินเลยครับไม้พวกไม้
อันนี้หิน เนาะ
ตะเคียนไม้อะไรนี่
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
อันนี้ของแท้หมดนะครับไม่ใช่ของที่ปั้นขึ้นมาของแท้เลย
ของแท้ของแท้ นี่ครับ
เขาเคลือบน้ำยาไว้แล้ว
เนี่ยลุงพอรู้อะไรเรื่องเนี่ยไอ้เกี่ยวกับช่างหลายๆงาสีงาอะไรเราลองเล่าฟังหน่อยครับพอรู้อะไรของบ้านเองที่เขา
โอ้ย ไอ้ นี่ครับช่าง
มาไกลๆ
ไดโนทีเรียม
ไดโนทิเลียมอินดิคัม
อิน ปีคัมเนี่ยครับ
นี่
คือช้างคล้ายๆช้างบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันตัวใหญ่กว่าไง
แต่งามันออกมา
มันยุคช้างแมมมอสนะครับผม
ลูกช้างไม่ใช่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นลงมาอย่างงี้เนาะ
ครับ ครับถ้าเป็นช้าง ต่างประเทศกับแมมมอสอะยุคเดียวกันครับแมมมอสครับผมช่วง
อืมโอเค
ดึกไอ้ไดโนเสาร์
ครับ
อยู่โขกเดือนห้าก็จะมีนี่ตะภาพน้ำ
สภาพน้ำนี่เนี่ย
มีครับโครงกระดูกเขาครับ
โครงกระดูกอ๋อ
พวกแรดพวก ไอ้ ควายพวกเขาควายพวกอะไรเขา
ของโบราณนี่เนี่ยที่เขาเจอที่เขาเจอคุด
ของโบราณครับ แม่ในข้างหลังเนี่ยครับหลังอบตเนี่ย
นี่อันนี้อยู่อบตอยู่อบตท่าช้างข้างหลังเป็นบ่อทรายเขาจกคุดก็ที่เขาบอกมันจกลึกเจอลึกไหม
เป็นบ่อทราย ครับหนูก็มี นี่ครับขนาดชั้นดินครับ
มาดู
นี่ครับขนาดชั้นดิน
อันนี้เราอยู่ข้างบนนี่เราอยู่ตรงนี้เนาะ
3 เมตรครับผมนี่3 เมตรลงมาอีก
นี่ 3 เมตร5 3เมตร
7 ถึง 10 เมตรนี่
10เมตร เกือบ
ลงมาอีก
20ละ
นี่20 เมตร
ลงไปอีกชั้นหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่งก็เดี๋ยวประมาณ30 เมตร40 เมตร
โอ้ 30-40 เมตรครับดูว่า
นี่ครับชั้นที่จะเจอนี่ครับชั้นนี่ชั้นโครงกระดูก
อยู่ตรงนี้ ถ้าชั้น
ว่าชั้นนี้ชั้นปกติของเราอยู่แล้ว
ของเอง
ครับของยุคเรา
ของยุคเรา
อันนี้ชั้นที่มัน ไอ้ทับถมกันกระดูกกลายเป็นหินเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับ
แต่มันเป็นทรายอยู่ข้างล่างเนาะแต่เขาก็ดูดทรายไปขายทรายไปขายเขาไปเจอใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่
ไปสะดุดกึกอะไรประมาณนี้เฮ้ยอะไรเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ครับครับ คือตอนแรกก็ไม่รู้แหละแถวนี้มันไม่รู้ว่าเป็นช้างมีช้างมีอะไรพอดีเขา
นี่
มันติดมูลเขาก็เลยดูดทรายไปขายเขาซื้อเนาะซื้อเขาก็ทำทรายที่นี่เขาดูดไปเรื่อยดูดไปเรื่อย
นี่
ไปเจอ
อาจจะไป มันอะไรเว้ยนะ
แรกๆไม่มีใครเก็บไม่มีอะไรน่ะ เขาได้งาขนาดเนี่ยเขาทุกวันนี้ราคาเขาก็ได้หลายตังค์เนาะคนที่ดูดน่ะเจ้าของครับผม
นี่ คนดูไป อ๋อ
แต่เราก็ ไม่รู้ว่าเขาราคาเท่าไรเนาะแต่ทุกวันนี้ที่เขาประเมินได้ก็หลายตังค์คือลัก
หลักล้านนะ หลักแสน
ลักล้านครับลักแปดลักนะครับ
หลักล้าน แปดล้าน
แปดลักนะครับทุกวันเนี่ย
10 ล้านถึงอะไรประมาณนี้
ครับครับครับไอ้ที่งานสวยๆเลยที่ว่าที่เขา แรกๆน่ะที่เขายังไม่เก็บเนาะ
นี่ มันสเปซสปาเนาะก็ดูก็เห็นกัน
เขาดู ใช่ใช่เขาเอาเก็บไว้เจ้าของบ่อเขาก็เก็บไว้เก็บไว้ที่นี่เขาก็มีคนมาดูเขาก็ขายที่นี่ เรื่องมัน
ถึงกรมศิลป์
ไปถึงกรมศิลป์กรมศิลป์ก็
มาเก็บมารวบรวมมาดูแล
เขามาเก็บรวบรวมไว้ว่าเพื่อให้ลูกหลานได้ดูว่า
ลูกหลาน มันเป็นมรดกโลกเลยนะ
ครับผม ใช่
เนาะโลกในการศึกษาทั่วกัน
ใช่ คือ เขามีโครงการจะสร้างเป็นตึกแบบพิพิธภัณฑ์อ่ะ
อ๋อ
เราก็จะมีลิฟต์นี่ลิฟต์ลงไปเนี่ยชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นนี้
ก็ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้เป็นทรายเป็นทรายแบบบ่อทรายใช่ไหม
ข้างหลังนี่ครับ ครับข้างหลังนี่เขาจะเขาเป็นลิฟต์เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ลงไปดูเขาจะแนะนำก็คืออีกงบเข้ามาแต่มันสองรัฐบาลเหรอนี่
บ่อทรายเดี๋ยวเราไปดูกัน ลงไป ยังไม่ทำสักที
<laughs> เขาดึงงบไปตลอดคือมัน
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเมื่อกี้เจอช่างจริงนี่
รัฐบาลครับ ครับ
ลืมถามตั้งนานลุงชื่ออะไร
ผม ชื่อ โต้งครับผมโต้ง
ชื่อเล่นเลยลุงโต้งครับขอบคุณเป็นช่างอยู่อบตท่าช้างเนาะ
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากอย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานที่ อย่างน้อยผมก็มีความรู้พื้นฐานว่าจะต้องไปตามรอยอยากจะดู
ตามรอย
ของดีของโบราณที่ อย่างน้อยเผื่อ ลูกหลานที่เห็นจะได้มาดูเผื่อใครเรียนทางธรณีวิทยาอย่างน้อยท่าช้างมันเองเป็นแหล่ง
ครับ
เรียนรู้ที่เกี่ยวกับมรดกทางธรรมชาติวันนี้ก็ขอบคุณลุงช่างเอ้ยลุงโต้ง
ใช่ ใช่ ลุงโต้ง
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
มานะครับมาเที่ยวนี่
มาเที่ยว
เดี๋ยววันที่ทำการกับพนักงานทุกๆคนเขาก็ ยินดีต้อนรับตลอดนอนท่านนายกอ่ะเป็นคนใจดีก็ มันเป็น
เอาก็
อันดับ5ของโลกครับที่จีโอปาร์คเนี่ยที่แหล่งที่ขึ้น
เนี่ย เนี่ยอ๋อ
เราเพิ่งได้มาคืออันดับ5ของโลกที่มีแค่อันดับมีห้าประเทศไอ้ห้าที่
อ๋อ เนี่ย หาที่ อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะมีจัดอะไรใหญ่ไหมก็นี่
มีครับมีก็คือ
ช่วงไหน
ช่วงอะไรช่วง
สงกรานต์ปีใหม่
ลอยกระทง
ลอยกระทงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะมาเที่ยว
ที่ไทรงามเฉลิมพระเกียรติไทรงามกับต้นเดียวไม่เหมือนพี่ไม้นะไทรงามคือต้นเดียวเลย
เดี๋ยวไปดูไซงามต่อตรงนี้มันเป็นอะไรมันเป็นไทรงามมรดกเฉยๆนะ
ใหญ่ใหญ่มากเลย ครับเป็นไทรงามเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ไม่เกี่ยวกับไอ้หินไอ้ช่างไม่เกี่ยวกับช่าง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นไทรงามที่มีต้นเดียวไม่ได้ปลูกเสริมไม่ได้ปลูกแต่งไม่ได้ปรุงแต่งเลยมันเป็นต้นเดียวที่แผ่กิ่งก้านสาขา
โอเค แล้วไอ้ตรงสะพานดำมันเป็นอะไร
มันเป็นจุด อะไรประทับของร.6ที่เสด็จ มาตรวจทางรถไฟจากโคราชไปอุบล
มาเยี่ยม ราชการ อ๋อไปพักอะไรประมาณเนี่ย
ก็เป็นมีบ่อน้ำมีอะไรที่มาพักเขาเรียกอะไรถ้าเป็นราชาศัพท์กลางวันน่ะก็
พระพาที่พัก
ไม่ที่กินเขาเรียกอะไรคือถ้าเป็นชาวบ้านก็กินเขา
เสวยแวะ แวะเสวย
พักแวะกินข้าวแวะเสวยข้าวเที่ยง
<laughs> โอเคครับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ราชาศัพท์
ขอบคุณนายกเอานายกอะไรนายก
นายกบุญส่งเสียงหนูครับผม
ขอบคุณหลายๆที่วันนี้ก็แวะมาปุ๊บปั๊บวันเสาร์ที่5ครับผมก็อยากรู้ผมก็ <laughs> มีใครอยู่นะแวะมาถาม <laughs> เจอตากล้องด้วยตากล้องขอบคุณใจดีด้วยชื่อ
ครับผม ครับผม ครับใจดีครับใจดีอยู่ประจำ
<laughs> ครับขอบคุณพี่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับมาดูนะ
ครับ ทำคอนเทนต์เลย
นี่ก็กระดูกช้างครับ ฟันช้างกระดูกช้างครับ
ของแท้ของแท้
ของแท้นะครับเนี่ย
ซีนไว้
ของแท้นะครับเนี่ยไหม <laughs> โอ้โหผมอันนี้ขาเนอะภูเขาขาเนอะ
จะ
แต่อันนี้ไม่ใช่เนาะอัน
ไม่ใช่
นี้โอ้โหเนี่ยของแท้นะครับ
คือก็ไม่กล้าเอา
อ๋อ
เพราะว่า บางคน ถือติดตัวไปมันก็อย่างว่าเลยเนาะก็คือ
มี
ของเก่าของแก่
ครับมีเรื่องอะไรที่
มี